คือจริงๆ คือตัวพี่นะคะ คือมีชีวิตเนี้ยมาจากพี่มดดำเพื่อนแต่ก่อนเป็นคนเกเรกินเหล้าเที่ยว แล้วพอมดดำพาไปอินเดียไปพม่านี่คือมดดำเป็นคนนำทางก่อนนะคะพี่มดดำแล้วก็พาไปแล้วทำให้เราได้อยู่ชีวิตแบบนี้
นะ
เราก็เลยมีมีชีวิตเปลี่ยนแปลงมีมีเงินมีทุกอย่างเสร็จเราก็เลยคิดว่า คือวันนี้ถ้าใครมาติดต่อมาขอคำแนะนำจากพี่หรือ inbox มาหลายท่านโทรมาปรึกษาขอความช่วยเหลือหลาย ๆ ด้าน พี่ก็จะสอนเทคนิคและ trick สิ่งที่มาถึงพี่จะไม่มีเรื่องเงิน
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าการบูชาหรือหรือการขอพรเราจะใช้ลมหายใจเป็นหลัก
อืม
กับการปฏิบัติโดยการใช้ร่างกายเราในการปฏิบัติสมาธิสวดมนต์พี่จะสอนแบบนี้
อืม
จะไม่ได้มีเรื่องว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่
อืม
ถึงจะจะได้ของใหญ่ไม่ใช่ค่ะ
อืม
พี่จะสอน trick เรื่องการสวดมนต์มากกว่า
อืม
ใช่อย่างมะตูมเนี่ยพาไปพม่าวันเกิดเมื่อวันที่เก้าวันที่สิบ
ฮะ
ขึ้นเครื่องกลับเขาก็ดีใจมากเพราะเราให้ของขวัญเป็นเป็นบุญ พาครอบครัวไปให้น้องเราไม่ได้ให้เงินเราพา
อืม
family เขาไปเราให้ของขวัญแล้วขึ้นเครื่องนางก็แบบพี่ผิงมะตูมอยากสวดมนต์พี่ผิงสอนได้ไหมเราก็เลยสวดให้เขาสวดบทพระมหาจักรพรรดิ
ครับ
ร้อยแปดจบ
อืม
หนึ่งชั่วโมงนางได้ร้อยแปดจบแล้วกรวดน้ำบนเครื่องบิน
อืม
นางก็บอกชีวิตเปลี่ยนมากเลยแล้วหลังจากนั้นนางก็แบบมีหนังสือไหมอยากให้เพื่อนนี่คือความน่ารักของมะตูมที่
อืม
วันนี้มะตูมดีขึ้นเยอะ
อืม
เพราะว่าน้องๆเราเราเหมือนเราเราดูแลเรื่องเราได้เรื่องบุญอะ
แล้วเบื้องหลังความปังของพี่เก่งทัชยะเนี่ยมีพี่อยู่เป็นเบื้องหลังด้วย
คือ
เออ
ใช่จริงๆชวนเก่งไปห้าถึงหกคุยแล้วเมื่อคืนแต่เขาบอกว่าห้าถึงหกติดงานเจ็ดว่างเราก็บอกไม่ทันแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็มีการคุยกันเมื่อคืนว่าเออเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยในเวทีมิสแกรนด์ของเก่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อคืนคุยกัน
อ่า เออ อืม นี่อย่างนี้แบบเวลาไปกับพี่เก่งพี่เก่งเขาแบบมีความนิดอะไรยังไงหรือว่าเราเราบอกเคล็ดลับพี่เก่งที่ต้องไปทำอะไรยังไงบ้าง
ใช่ คือจริงๆพี่กับเก่งหลังๆไม่ยังไม่ได้ไปเอ่อทางพม่าด้วยกันแต่ว่า
อืม
คิวเขาไม่ว่างเลยเพราะว่าปกติเราพาเขาไปอุดรวัดโนนสว่างหลวงพ่อเจริญจะไปกันบ่อยถ้าใครติดตามนะคะก็จะไปอุดรบ่อยเพราะฉะนั้นอ่ะพอเราพาเก่งเขาไปเข้าไปศรัทธาหลวงพ่อเจริญคือเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาก็เลยติด
อืม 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 อืม
อันนี้ก็รอคิวจะพาไปพม่าอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าให้คิวมาวันที่เจ็ดกันยายนที่จะว่างเพราะเขาเป็นคนปฏิบัติจริงๆปฏิบัติปิดวาจาทานมังสวิรัติไม่ไปที่อโคจร
อ่า อืม
ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นน่ะเขาทำทุกอย่างทุกวิถีทางเขาถึงได้ผลโดยเหมือนมีคนแนะนำครูบาอาจารย์ที่ที่ของจริงแล้วก็ถูกต้องจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเก่งเขาก็เลยปังไม่ไหวแล้วช่วงนี้งานเยอะมากไปต่างประเทศก็เยอะมากด้วยใช่คือพี่ก็หมดมาเยอะในอดีตไงเรื่องเรื่องใช้เงินใช่ไหมคะว่า
อืม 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 อืม
เราจะเอ่อใช้เงินเท่านี้เราจะได้บุญกลับมาอย่างเงี้ยเราก็ทำมาก่อนแล้วค่ะ
อืม อืม
แต่จริงๆมันไม่ใช่เพราะพี่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์หรือพระธรรมทูตที่ประเทศอินเดียที่เป็นผู้ชี้ทางอะค่ะเหมือนกับว่าสิ่งสำคัญที่สุดอะก็คือหัวใจแล้วก็ลมหายใจก่อน
อืม
พอเรามีแบบนี้แล้วเราได้เราปฏิบัติโดยการน้อมกายน้อมใจ
อืม
พอเราได้แล้วเรามีปัจจัยเข้ามามีเงินเข้ามา
อืม
เราถึงเอาเงินตรงเนี้ยค่ะไปช่วยเหลือคน
อืม
ช่วยเหลือคนก็ไปพิจารณาเองว่าไปช่วยสร้างห้องน้ำไหม
อืม
ไปช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากไหม หรือไปช่วยในกิจกรรมใดๆที่คุณพอมีปัจจัยแล้วไปร่วมได้แล้ว
อืม
นี่คือขั้นตอนที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าเงินมาก่อนไม่ใช่นะคะ
อืม
หนังสือสวดมนต์เนี่ยค่ะที่บ้านหรือง่ายๆ search เลยค่ะใน YouTube บทสวดอยากมีเงินล้านอัคถาเงินล้าน บทสวดแคล้วคลาดนะเมตตามีหมดเลย หรืออยากชีวิตสูงก็บทพระมหาจักรพรรดิร้อยแปดจบ จบสองจบไปก่อน แล้วพอชีวิตดีขึ้นก็เพิ่ม เพิ่มระดับเอาอะค่ะ อย่าไปหักโหม อย่าไปแบบ อย่าไปเคร่งเครียดในปริมาณ เอาใจความศรัทธาใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วพอเฮ้ยใจสบายมีความสุข เงินเข้างานเข้า ค่อยๆเพิ่มแล้วก็เหมือนเหมือนอัปเกรดหรือ up level ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อืม
หลายคน
ใช่ค่ะวัตถุอยู่ชั่วคราว เพราะฉะนั้นอ่ะวัตถุจะอยู่ตามกระแส จริงไม่จริงเราไม่ทราบ แต่จริงๆอ่ะลองใช้ลมหายใจ กับการน้อมใจกับการสวดมนต์ปฏิบัติ trick ง่ายๆ แค่ search Google หรืออะไรหรือหรืออะไรอะ YouTube หรือไปดูเทคนิคของคนบุญนะคะลองเอามาใช้แบบไม่เสียตังค์ก่อน แล้วพอมีเงินถึงจะใช้เงินดีกว่า
อ่า
เพราะฉะนั้นวัตถุพวกนี้มันอยู่ที่ใจอยู่ที่ความศรัทธาอยู่ที่การสวดอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นแค่รูปแบบหนึ่งของการยึดหลัก
อืม
แต่หลักจริงๆของพระพุทธเจ้าได้สอนมาก็คือหลักของคำสอนนะคะแล้วก็ลมหายใจ เพราะลมหายใจอ่ะสำคัญกว่าของพวกนั้นนะ
อืม
ลองไม่มีลมหายใจอยู่ได้ไหมไม่ได้ แต่ไม่มีวัตถุพวกนั้นอยู่ได้อยู่ได้
มันจำเป็นไหมว่าแบบมูปุ๊บฉันต้องไปที่นั่นที่เขาว่ากันมันดี
คืออันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ตามกระแสหรือโซเชียลที่เขาทำมันอยู่ที่เรามากกว่า ถ้าเรามีปัจจัยเราก็ไปเที่ยวไปลองไปดูว่าจริงไม่จริง แต่ถ้าเราไม่มีปัจจัยอ่ะเราก็อย่าเพิ่งไป เราก็ทำที่บ้านก่อนเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่จำเป็นต้องบินไปอุดรบินไปอินเดียบินไปที่นั่นแล้วจะได้ไม่ใช่
อืม
สิ่งที่ดีที่สุดคืออยู่ที่บ้านปฏิบัติที่บ้าน เอาหนังสือสวดมนต์ที่ไปแจกตามวัดอะมีเยอะเลยวัดหัวลำโพงก็เยอะ พี่เอาไปเก็บกลับบ้านตลอดเลย เอามาสวดเทคนิคพวกนั้นมีเยอะบทต่างๆเจ้าแม่กวนอิม คือทุกอย่างพอพี่ปฏิบัติแล้วพี่สวดมนต์แล้วอุ้ยทำไมมันมีสติปัญญาแปลกๆ เหมือนอะไรคิดได้เรื่องหาเงิน พี่ก็มีเงินง่ายๆ ทุกวันเนี้ยทุกคนก็อุ้ยทำไมแบบเหมือนไม่ทำงานออกแต่งานทุกออกแต่งานตลอดเวลากินเที่ยว เพราะว่าเราปฏิบัติมาจากหลักของลมหายใจแล้วเราก็เลยได้ พอมีเงินแล้วพี่ถึงเอามาปันอย่างพี่พอมีเงิน พี่ก็มา support กองประกวดอย่างเงี้ย เพราะเราเชื่อว่าพี่น็อตเขาเป็นคนบุญ เราคลิกกับเขาตั้งแต่ไปอุดรไปอะไรแล้ว เราพาเขาไปมาหลายที่แล้วพาไปพม่าแล้วพี่น็อตเป็นคนน่ารักกตัญญูแล้วเราเราชอบชอบคนกตัญญูเราก็เลยคิดว่า อันนี้คือลูกของแม่น็อตเรารักแม่เขาเราก็ต้องช่วยลูกเขา ก็คิดว่ามันคือ family แค่เนี้ย
อยากแนะนำไหมครับถ้าเกิดคนถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดอยู่ในกรุงเทพเนี่ยจะต้องไปมูที่ไหนให้ชีวิตแบบเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ผิง
คือถ้าในกรุงเทพจริงๆอ่ะครูบาอาจารย์มีเยอะนะคะ อยู่ที่ว่าศรัทธาด้านไหนแต่จริงๆแล้วอะถ้าเราเชื่อในสายพระพุทธเจ้าหรือสายคำสอนนะคะคำสอนมันอยู่กับตัวเรา มันไม่เสียเงินก็จะมีที่แนะนำก็คือวัดสุวรรณภูมิพุชันตี ก็คือเป็นสาขาของวัดพุทธคยาที่ประเทศอินเดีย ถ้าใครไม่มีปัจจัย ไปที่นี่ได้เลยค่ะ มีเจดีย์ที่จำลองมาแล้ว สร้างเป็นหลักพันล้านเหมือนทุกอย่าง
อืม
พระพุทธเมตตาเข้าไปได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่าย มีอาหารให้ทานด้วย
เออ
ตอนกลางวันมีน้ำมีอาหาร
ฮะ
ไปขอพระพุทธเจ้าน้อยก็อยู่ที่นี่ ประดิษฐานที่นี่ ที่เอ่อสร้างของคุณหญิงสุดารักษ์ที่ประเทศเนปาลอยู่ที่นี่ด้วย
ครับ
พระองค์ดำที่ขอเรื่องสุขภาพนะคะ ที่นารันชา เราก็ไปเอาองค์จริงลงเรือแล้วมาอยู่ที่นี่ทุกอย่างอยู่หมดแก่คนไม่รู้
อืม
วัดสุวรรณภูมิพุทธชันตีอะค่ะ เข้าไปได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายมีน้ำให้ทานฟรีคือของฟรีทั้งนั้นเลย ไปเลยค่ะ ไปไหว้ที่นี่ได้เลย ไปไหว้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย
แนะนำเลยเนาะ